ชื่นชมก้อยตูนคลิปนี้สอนลูกได้ดีมาก นี่แหละครอบครัวที่มีคุณภาพ ยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หลายคนนั้นต่างชื่นชอบการเลี้ยงลูกสำหรับก้อย รัชวิน และตูน บอดี้สแลม เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขากับลูกๆทั้งสองคน น้องทะเลและน้องเวลา โดยล่าสุดแม่ก้อยนั้นก็ได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยโมเมนต์น่ารักที่พ่อตูนและน้องทะเลสวดมนต์วันพระใหญ่ พร้อมแคปชั่นระบุว่า เมื่อทะเลสวดมนต์กับพ่อๆ วันวิสาขบูชา โปรดดูเอาเถิด
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
ท่ามกลางแฟนคลับเนี่ยเขามาแห่คอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเลยล่ะค่ะ ยกให้เป็นครอบครัวที่น่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆจริงๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ